สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สเปรย์น้ำนม TU ของเข้าแล้วนะคะ เป็นสเปรย์น้ำนม TU ตัวใหม่รุ่นใหม่นะคะ รุ่นเก่าเนี่ยก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นขวดแพ็กเกจนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจใหม่นะจ๊ะของ TU กันว่าจะเป็นแบบไหน แกะกันเลย แตนแตนแตน อันนี้นะคะจะเป็นรุ่นขวดใหม่นะคะ ของสเปรย์น้ำนม TU นะคะ รุ่นเก่าจะเป็นขวดสีดำนะคะ แล้วก็โลโก้สีชมพูนะคะ รุ่นนี้นะคะจะไม่มีของแล้วนะ จะเป็นรุ่นนี้แทนนะคะ กลิ่นหอมมาก หอมมากจริงๆนะคะ แล้วก็เข้มข้นมากนะคะ ไม่ต้องฉีดเยอะนะ ฉีดเยอะเปลืองแล้วก็ มันจะเหนียวด้วยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องฉีดเยอะนะคะ ฉีดในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ เน้นปลายผมที่แห้งนะคะ หรือว่าใต้ใบหูลงไปนะคะ นี่ของเข้าแล้วของเข้าแล้วนี่ให้ดูนะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาจะมีไอ้นี่ด้วย เขาจะมีทั้งทรีทเมนต์แล้วก็ยาสระนะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดูตัวยาสระเขากับทรีทเมนต์นะ ถ้าอยากซื้อแบบว่าแพ็กเกจเลยนะคะ เป็นเซตของเขานะคะ นุชมีจำหน่ายนะ แกะก่อนแกะก่อน นี่ อันนี้คือ ยาสระนะคะ TU นะคะ ยาสระ TU นะคะ แล้วก็ทรีทเมนต์ แป๊บหนึ่ง นี่เลย อันนี้คือทรีทเมนต์นะคะของ TU นะคะ ก็คือจะเป็น กระปุก สีขาวนะคะ โลโก้นะคะจะเป็นสีชมพูหวานแหววอย่างนี้นะคะ ครบเซตสามชิ้น อุ้ยแม่ล่วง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  นี่ครบเซตก็คือสามชิ้นอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าสนใจหรือว่าจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ มีของพร้อมจะส่งนะจ๊ะ ของเข้าแล้วนะคะ มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สั่งได้เลย
คือถ้าถ้าใครอ่ะยังไม่เคยลองยังไม่เคยใช้นะคะ อยากให้ลองเปิดใจดูนะคะ เพราะว่าสำหรับใครที่สระผมแล้วเนี่ยต้องไดร์ผมเป่าผมหนีบผมม้วนผมนะคะ คือใช้เถอะค่ะ สเปรย์ตัวนี้นะคะ เป็นทั้งบำรุงนะคะ แล้วก็กันความร้อนนะคะ และที่สำคัญให้กลิ่นพอให้กลิ่นหอมมากๆ แล้วก็กลิ่นหอมติดผมมากเลยนะคะ ปลายผมที่พันกันนะคะ ฉีดไปเลยค่ะ แล้วผมจะสางออกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ คือเนื้อของเขาอ่ะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะคะ ไม่ต้องฉีดเยอะตามที่นุชบอกเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ในปริมาณที่เยอะ ฉีดแค่พอเหมาะเท่านั้น ฉีดตรงช่วงผมที่มีปัญหา แล้วก็หรือผมที่เราทำสีอะไรพวกนี้นะคะ ใช้ได้ทุกครั้งหลังสระผมนะคะ ก็คือเป่าผมให้แห้งหมาดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วตามด้วยการฉีดสเปรย์น้ำนมของ TU ลงไปนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมใช้ควบคู่กับแชมพูนะคะ แล้วก็ทรีทเมนต์นะคะ ผมจะได้สวยตั้งแต่โคนจดปลายเลยนะคะ